john wick คือหนึ่งในหนัง action ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคนี้นะครับเรียกว่าทำภาคแรกมาเนี่ยกะจะทำเล่นๆ คีอานู รีฟก็แบบว่ากะจะเขาเรียกว่าให้ความร่วมมือกับคนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนนั่นก็คือคุณเชสตาเฮลสกี้นะครับที่มาเป็นผู้กำกับครับแกเป็นสาย Stuntman และแกก็เพิ่งจะมาเดวิดลินช์กับแชดสตาเฮลสกี้สองคนที่เป็นผู้กำกับ john wick นะครับแกเป็น Stuntman ให้กับหนังเรื่อง Matrix มาก่อนแกเป็น stunt ที่แต่งแต่งเป็นคีอานู รีฟเลยนะครับแต่งเป็นนีโอเลยฉะนั้นพอแกมาทำ john wick เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความหวังว่ามันจะประสบความสำเร็จอะไรนะครับแต่ว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วสำเร็จมากสตาเฮลสกี้เนี่ยก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวๆนี้ฮะทำ john wick ต่อกลับไปช่วยวาชอสกี้ทำทำ Matrix แต่เดวิดลินช์เนี่ยไปไกลมากนะฮะไปทำเดดพูลไปแบบว่าไปอยู่ในฝั่งที่ผู้เป็นผู้กำกับที่ถ้าเขาอยากได้หนัง action ที่คิวบูมันๆเนี่ยเขาจะต้องเรียกเดวิดลินช์ไปเป็นผู้กำกับเลยซึ่งณวันนี้นะครับทั้งสองผู้กำกับจากจาก john wick นะครับได้ออกมาแสดงความเห็นครับเกี่ยวกับเรื่องฉาก action เกี่ยวกับวงการสตันท์แมนแล้วก็เอ่อแล้วก็ผู้กำกับคิวบูต่างๆที่อยู่ใน วงการภาพยนตร์นะครับซึ่งน่าสนใจครับเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในวงกว้างมายาวนานนานแสนนานนะครับเรียกว่าเป็นเสียงน้อยอกน้อยใจจากฝั่งคนสตันท์นะครับโดยตัวผู้กำกับ john wick เขาบอกแบบนี้ครับว่า คือมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามตรรกะอยู่แล้วอะนะถ้าเกิดว่าในออสการ์เนี่ยจะมีแผนกต่างๆที่อยู่ใน production เนี่ยเก้าแผนกไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพเครื่องแต่งกายแต่งหน้าดนตรีประกอบออกแบบฉาก sound mixing sound editor เทคนิคพิเศษหรือว่า visual effect มีการประกาศรางวัลเพื่อเชิดชูคนเบื้องหลังเหล่านี้อยู่ในรางวัลออสการ์ฉะนั้นเมื่อเก้ารางวัลมันมีเนี่ย สตันท์แมนเนี่ยหรือว่าผู้กำกับคิวบูเนี่ยมันก็ควรจะได้รับการดูแลในแบบเดียวกันคือพูดแบบนี้จะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่าครับคือมันมีอยู่สิบแผนกใช่ไหมในการทำหนังแผนกที่เกี่ยวกับ production หรือว่างานเบื้องหลังเนี่ยอย่างที่ไล่มาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยในสิบแผนกนั้นเนี่ยได้รับการดูแลไปเก้าแผนก และไอ้แผนกที่เหลือแผนกที่สิบเนี่ยกำกับคิวบูเนี่ยทีม stunt เนี่ยมันก็ควรจะได้รับการดูแลในแบบเดียวกันหรือเปล่าวะ พูดง่ายๆก็คือถ้าทำผมแต่งหน้าเสื้อผ้าหรือว่าแผนกสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยมีรางวัลสตันท์แมนก็ควรจะมีรางวัลบ้างไม่ได้แปลกอะไรนี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับในฐานะอดีตสตันท์แมนและตัวเขาเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชัดสตาเฮลสกี้หรือว่าเดวิดลินช์เนี่ยแกเป็นทั้งสตันท์แมนนะครับเป็นผู้กำกับกองสองแล้วก็ทำงานอยู่ในแผนกที่ใกล้เคียงกันกับไอ้ production เรียกว่าเห็นคน production มาหมดทุกแผนกแล้ว แกบอกว่าชีวิตนี้ผมไม่เคยเห็นคนในสายงานสตันท์แมนได้รางวัลออสการ์เลยแม้แต่คนเดียว นี่เป็นอีกหนึ่งเสียงครวญจากคน stunt นะครับที่บอกมาถึง Academy Award นะครับโอเคแหละหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอาน่าก็ทำงานดีได้รับค่าตอบแทนได้รับการยกย่องจากสื่อต่างๆจากคนดูหนังก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่ต้องมีรางวัลก็ได้มั้งใช่ก็ได้ครับแต่ถ้ามีรางวัลเมื่อก่อนผมก็ไม่เห็นด้วยครับผมก็รู้สึกว่ารางวัลก็เป็นเรื่องอุปโลกแหละแต่ว่าโอ้หลังๆพอ พอพอพอเริ่มมีประสบการณ์พอเริ่มผ่านชีวิตผ่านสิ่งต่างๆมาเนี่ย การได้รางวัลเนี่ยมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงชูจิตใจในการทำงานที่ดีมากๆอย่างหนึ่งนะครับพอเรายิ่งได้รางวัลได้รับการเชิดชูได้รับการพูดถึงได้รับการยกย่อง ได้ รับการให้เกียรติเนี่ย มันมีแรงในการทำงานมากครับคนสตันท์แมนเองก็คิดแบบนั้นครับว่าเขาเนี่ยควรจะได้รับการดูแลแบบนั้นเหมือนกันอย่างที่บอกครับความจริงแล้วเรื่องของการทำฉากคิวบูหรือว่าฉาก action ในหนังเนี่ย มันถูกพูดถึงมาตลอดเวลาครับโดยเฉพาะจากคนที่เป็นคนเบื้องหลังเองว่าทำไมพวกเราถึงไม่ได้รับการดูแลเหมือนคนทำงานเบื้องหลังในสาขาอื่นบ้างนะคนทำ sound นี่ถูกแบ่งเป็นสองแผนกเลยนะครับแล้วก็แยกรางวัลออสการ์ให้กับทั้งสองแผนกผมไม่ได้หมายถึงดนตรีประกอบนะครับหมายถึงคนทำ sound effect อย่างเดียวอะ คนหาเสียง หาเสียงมาคือเห็นกระดาษตกมันควรจะเป็นเสียงแบบ เห็นคนดื่มน้ำมันควรจะเป็นเสียงแบบ แบบเนี้ยปรากฏในหนัง ไม่ได้มีการบันทึกออนแบบว่าตอนถ่ายเลยนะฮะทุกอย่างต้องมาทำเอาใหม่คนออกแบบเสียงเหล่านี้ได้รางวัลหนึ่งในขณะที่คนเอาเสียงเหล่าเสียงที่คนออกแบบมา มาวางให้ถูกตำแหน่งมาหนักเบาให้ถูกที่ถูกทางหรือว่าเรียกว่า mixing เนี่ยก็ได้อีกรางวัลหนึ่ง เนี่ยรางวัลเสียงยังได้รับการดูแลขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โหสตันท์แมนน้อยใจแย่ฮะเพราะว่าคน stunt เนี่ยถ้าเราย้อนไปดูภาพยนตร์ที่เป็นหนัง action ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญมากๆครับที่ทำให้หนังเหล่านั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น john wick เองนะครับฉาก stunt ของ john wick ก็ใหญ่โตอลังการน่าสนใจนะครับหรือ Fast and Furious ผมไม่ได้พูดแบบล้อเลียนเลยนะครับคิวบูในการออกแบบของ Fast and Furious แต่ละฉากก็มีการออกแบบแบบ อื้อหือ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วดูแบบครีเอทีฟมากๆครับถ้าเราไปดูเบื้องหลังเนี่ยการออกแบบคิวบูเนี่ยแต่ละฉากแต่ละเรื่องเนี่ยโหต้องมีการเตรียมการเป็นอย่างสูงนะครับสตันท์แมนแต่ละคนนอกจากจะต้องออกแบบว่ามันจะต้องออกมาแบบไหนแล้วเนี่ยเขาต้องออกแบบออกไปอีกว่าแล้วเล่นแบบนั้นให้ปลอดภัยได้ด้วยเนี่ยมันจะต้องทำยังไงคือไม่ใช่ว่ากระโดดมาแบบนี้แล้วตายห่าไปแล้วก็ทิ้งไปคนหนึ่งได้นะฮะมันไม่ได้ มันต้องทั้งเสี่ยงและต้องทั้ง safe ในตัวเองไปด้วยนะครับหรือว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เราเห็นอันนี้ก็งานออกแบบคิวบูแบบ ผมจะเรียกว่ามันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับกับการออกแบบคิวบูของหนังเรื่อง Mad Max Fury Road อย่างที่หลายคนทราบดีครับว่าถึงกับต้องไปเอา Cirque du Soleil อะ Circus of the Sun อะที่เล่นอยู่ที่ลาสเวกัสอะไอพวกที่โชว์ไอไอเสากระโดงเนี่ยมาช่วยออกแบบมาช่วย train Stuntman ครับว่าไอฉาก cat pole เนี่ยมันต้องทำยังไง ซึ่ง มันไม่ได้มีแค่นี้ครับนอกจากนั้นแล้วมันมีอีกอีกสารพัดการออกแบบคิวบูที่หนังเรื่อง Mad Max Fury Road ทำได้หรือ ไอ้นี่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับแล้วทีมงานเองรวมทั้งทอมครูซเองก็เรียกร้องเรื่องนี้มาโดยตลอดครับว่าคุณเห็นฉาก action ใน Mission Impossible ไหม เตรียมการกันเป็นปีเนี่ยเตรียมการกันแบบ ซ้อม สาม เดือน เตรียมอีก สาม เดือน ถ่ายอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย กับฉากฉากเดียวเนี่ย มันไม่ควรจะมีออสการ์ตรงไหนวะ คนที่ได้รับการเชิดชูในเรื่องของรางวัลเนี่ย เราก็เห็นมาโดยตลอดครับว่าในหนังในหนังที่เขาได้ออสการ์กันเนี่ยมันเป็นยังไง หลายคนก็ได้รางวัลริกเบเกอร์ที่ทำแต่งหน้า Visual Effect ก็ได้บ่อยมากนะฮะ เมื่อไหร่สตันท์แมนหรือว่าสาย action เองจะได้รับการยกย่องแบบนี้บ้างสักที ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยโอเคอดีตเราก็ไม่ชัวร์นะฮะว่าหนัง action มีบทบาทขนาดไหน แต่ว่าณปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ สิบ ปีมาเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเนี่ย เอาพูดง่ายๆ ตั้งแต่ Marvel Cinematic Universe เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หนัง action สำคัญกับฮอลลีวูดมากครับ สำคัญไม่ได้ใช้ในฐานะหนังทำเงินอย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้น มันเป็นวัฒนธรรมใหม่ของวงการหนังฮอลลีวูดครับ ว่า action ควรจะได้รับการอุ้มชูขึ้นไป ให้มันเทียบเท่ากับหนังที่มีคุณค่าในแบบอื่นได้บ้างแล้ว คือณวันนี้มันก็ยังอยู่ในแบบได้แต่ เอ็ม ที วี Movie Award นะครับ ไม่มีบทบาทในออสการ์เลยอ่ะอย่างมีมีอย่างมากก็ Production Design อะไรพวกนี้มากกว่า stunt ควรจะได้ แต่คนที่คนที่วงการหนังที่เชิดชูรางวัลให้กับสตันแมนมานานแสนนานแล้ว ผมว่าน่าจะเอาเยี่ยงเอาอย่างมากๆเนี่ย ก็คือวงการหนังฮ่องกงครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ฮ่องกง Film Award นะครับ เขาแจกรางวัลฮ่องกง Film Award Best Action Choreography เนี่ย ออกแบบคิวบูยอดเยี่ยมเนี่ย โอ้โห มาตั้งแต่หนังหงจินเป่าเรื่องนี้เลยครับ The Prodigal Son ชื่อไทยเรื่องไอ้หนุ่มเหลือขอ Prodigal Son คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เออ นั่นคือปีแรก ปี แปดสิบสอง มั้ง คือปีแรกที่เขาแจกฮ่องกง Film Award แจกกำกับคิวบูยอดเยี่ยม หงจินเป่าเป็นคนแรกครับ เรื่องนี้เลยฮะ Prodigal Son เนี่ย Prodigal Son คือเรื่องแรกของหงจินเป่าที่ได้รางวัลผู้กำกับคิวบูยอดเยี่ยมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีดารา action หลายต่อหลายคนที่ได้รางวัลผู้กำกับคิวบูมาทุกปีทุกปี แล้วได้รับการยกย่องจากฮ่องกง Film Award ไม่ว่าจะเป็นคุณแจ็คกี้ชานนะฮะเฉินหลง Stunt Team นะฮะแจ็คกี้ชาน Stunt Team เนี่ยได้กำกับคิวบูมาแล้ว เจ็ด รางวัลนะครับ งานออกแบบคิวบูของหงจินเป่าเองเนี่ยได้มาแล้ว ห้า ครั้งนะครับ จากการเสนอชื่อ ยี่สิบสอง ครั้งนะครับหยวนหวูปิงเนี่ย เห็นแกกำกับหนังไม่ค่อยหนุกเนี่ยไปทำเมทริกโคตรเจ๋งเลยเนี่ย แกได้ฮ่องกง Film Award กำกับคิวบูยอดเยี่ยมเนี่ยห้าครั้งเหมือนกันครับสตีเวนถังเว่ยนะฮะได้ไปอีกห้ารางวัลครับในขณะที่ดอนนี่เยนเองได้สี่ครั้งครับซึ่งแต่ละครั้งที่แต่ละคนได้เนี่ยโอ้โหมันเป็นงาน action ที่ต้องยกนิ้วให้จริงๆครับแล้วผมว่าเราต้องตบมือให้กับทีม stunt ครับเพราะว่าเขาทำได้เขาทำงานได้ดีมากครับฉะนั้นเราก็อยากเห็นครับวันหนึ่งที่ออกแบบคิวบูยอดเยี่ยมจะมีพื้นที่ในเวทีการประกาศรางวัลด้วยผมไม่ได้หมายถึงออสการ์หรือว่า Academy Award ที่อเมริกาอย่างเดียวนะครับ ผมหมายรวมถึง stunt ไทยด้วยครับ ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยทีมงานที่เป็นทีม stunt ของคนไทยเนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจฮะว่าฐานะของ stunt ไทยในกองถ่ายทำภาพยนตร์ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ประมาณไหนเขาก็ควรจะได้รับการเชิดชูนะ ผมผมไม่ชัวร์เลยนะฮะแต่ว่า เห็นใจมากๆฮะเพราะว่างานหนักแล้วผมเห็นเขาซ้อมแบบ คือไม่ต่างกับอื่นๆเลยอะไม่ต่างกับแผนกอื่นๆเลยอะ คือการทำงานหนักไม่ต่างกันฮะ costume ก็ต้องทำงานหนักอดหลับอดนอนในการเตรียมเสื้อเตรียมผ้า ไอ้ makeup ก็ต้องโอ้โหกว่าจะแต่งหน้าเอฟเฟกต์ขึ้นมาแต่ละหน้าเนี่ยเหนื่อยแสนสาหัสครับ stunt เองก็เช่นเดียวกันครับมันไม่ใช่ Stuntman ไม่ใช่งานแบบตกกันไดแทนพระเอกเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ มันต้องออกแบบออกมาให้สวยงามและมันก็ไม่ได้เป็นแบบเพิ่งเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นมานานแล้วครับหวังว่าคือออสการ์มีการปรับรางวัลตลอดครับปรับกระทั่งว่าเคยจะไม่ประกาศไอ้รางวัล Best Editing ออกอากาศสดนะครับซึ่งทุเรศมากแต่เขามีการปรับตลอดครับ Best Visual Effect นี่ก็ไม่นานมานี่ฮะ Best Animation ก็ไม่นานมานี่สักวันนะนะสักวันเราจะได้เห็นนะฮะ Stuntman ไทยก็ไม่แพ้ชาติใดครับผมเสียผมกลัวอย่างเดียวคือผู้แทนทีมงานไทยทั้งหมดเลยนะฮะว่าทีมงานที่เป็นทีมงานเบื้องหลังภาพยนตร์เนี่ยคนไทยเก่งมากๆครับเพราะเรามีโอกาสได้ทำหนังต่างประเทศเยอะแล้วเก่งมากๆที่ทำหนังต่างประเทศเยอะๆเนี่ยคือก่อนหน้าที่จะเป็นโควิดนะเขางานเยอะมากฮะเพราะว่ากองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศมาทำงานในเมืองไทยเยอะ เขาจะหนีไปทำหนังต่างประเทศหมดแล้วนะฮะ คือผมไม่ได้กลัวเขาไม่มีงานทำนะฮะคนไทยมีฝีมือยังไงก็มีงานทำคุณไอคนทำไอ action stunt รถยนต์เมืองไทยมันโคตรเก่งเลยนะครับโคฮอลลีวูดเลยนะคุณก็เห็นนี่ Extraction นะทีมงานไทยช่วยเขาได้มากขนาดไหนอะ ถ้าหนังไทยมันน้อยเนี่ย ยอดฝีมือพวกเนี่ย จะไม่ทำหนังให้หนังไทยจะไม่มีคิวให้หนังไทยแล้วนะครับ จะมีคิวให้ไม่กี่ผู้กำกับนะฮะผมว่านะผมว่านะ เขาทำให้หนังมันออกมาดูดีได้จริงๆฮะแต่เขาก็แพงหน่อยนะคือคือเคยผมเคยไป คุยกับบริษัทที่ เขาดูแลการเอาหนังต่างประเทศมาถ่ายทำในเมืองไทยนะครับทุกคนมาถ่ายเมืองไทยไม่ใช่เพราะอยากได้ location เราอย่างเดียวฮะ location เราก็พิเศษจริงแหละแต่ว่าก็เห็นนะผมก็เคยทำสกู๊ปเขาก็ถ่ายทำเมืองไทยเป็นที่อื่นกันบ่อยมากครับนั่นไม่ใช่เพราะว่าเราสวยเล่นวิวอย่างเดียว ทีมงานเราเก่งครับเก่งมาก ทีมเบื้องหลังเราเก่งแล้วมืออาชีพมากๆผมหมายรวมถึงทีม stunt ด้วยฉะนั้นให้กำลังใจนะฮะให้กำลังใจนะครับ stunt ไทยเนี่ย ฝรั่งใช้งานบ่อยมากครับแต่ถ้าหนังไทยไม่มีอะไรให้เขาทำเลยเนี่ย เขาจะไม่อยากทำนะฮะแล้วได้เงินไม่เยอะเขาก็ไม่อยากทำนะฮะแล้วเราก็จะได้แบบเราก็จะไม่ได้คนเก่งๆมาทำหนังไทยอ่ะถ้าถ้าอุตสาหกรรมหนังไทยมันโตกว่านี้เนี่ย พวกพี่ที่เขาเก่งๆพวกนี้เขาก็ไม่ไปนะครับก็อยากจะทำให้หนังไทยแหละอยากจะคือถ้ามันทำแต่หนังผีตลกเนี่ย เขาก็คงไม่อยากทำให้ถูกไหมฮะช่างภาพเก่งๆเขาคงไม่อยากถ่ายให้อะมึงจะไปหาใครถ่ายก็ถ่ายอะนะอ้าวพูดไปเดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้นะครับฉะนั้นรอดูครับอยากเห็นครับว่าเมื่อไหร่รางวัลออสการ์จะประกาศรางวัลให้กับ Stuntman ผมว่าไม่แน่นะเราอาจจะได้เห็น ตอนนี้เย็นผมยังไม่ชัวร์เราอาจจะได้เห็นพี่หยวนวูปิงขึ้นไปรับรางวัลออสการ์ก็เป็นได้ครับ <laughs>